นี้นะคะก็มีโอกาสมาร่วมงานกับน้ำมันรำข้าวคิงค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเอ๋ก็ใช้น้ำมันรำข้าวอยู่แล้วด้วยค่ะ
เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือต้องทำค่ะ เพราะว่า <laughs> คือพี่ป๋อเป็นคนไม่ชอบทานข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะต้องให้ให้เราทำแบบทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเหตุจำเป็นที่ต้องทำแต่ว่าเอ๋ว่าดี เพราะว่าการที่เราทำเองเราก็จะกะปริมาณได้กะสิ่งของกะวัตถุดิบได้ว่าเราจะใช้อะไรให้มันแบบว่าทานแล้วสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยคือคนกินง่ายมากค่ะกะเพราต้องไม่เค็มเอ้ยต้องเค็มต้องไม่หวานต้องไม่มีน้ำแล้วก็ไข่เจียวต้องกรอบถ้าไม่กรอบไม่กินกินง่ายกินง่าย
อืม เออ กินง่ายๆ
<laughs> ก็คือเอ๋ค่อนข้างที่จะคือเราเราเริ่มอายุเยอะแล้วด้วยแหละแล้วก็ทั้งทั้งสามีด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องเลือกทานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หาข้อมูลเองจริงๆด้วยอะค่ะว่าถ้าใช้น้ำมันผิดคือเป็นโทษแล้วเราเป็นคนที่คอเลสเตอรอลสูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งกลัวเพราะว่าอยากอยู่กับแบบอยากดูแลลูกไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อะ พี่เอ๋ได้ฝากหน่อยครับ กับคนที่สนใจ
ค่ะก็สำหรับฝากถึงแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะว่าถ้าอยากจะใช้น้ำมันแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะใช้อะไรดีเลือกแบบไหนดีนะคะก็ น้ำมันรำข้าวคิงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใช้แล้วก็สามารถดูแลได้ทั้งครอบครัวเลยสุขภาพดีหัวใจดีค่ะความเลินเล่อและประมาทของเราเองโดยที่ เรากลัวว่าลูกอาจจะโดนธูปกับเทียนในกระทงเพราะว่าจุดประมาณแบบ เจ็ดแปด อันอะไรอย่างเงี้ยทางบ้านกำลังไปกำลังจะไปลอยแล้วเสร็จแล้วลูกก็จะถือไปเองเราก็กลัวแล้วเราก็เป็นคนเอาแก๊สกระป๋องอะค่ะที่เอาไอ้ไอ้ตัวพ่นที่เขาพ่นเนื้อ
เออ อ๋อ
ในร้านอาหารน่ะมาพ่นใส่เทียนใส่ใส่ธูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าไอ้ตรงเหล็กอะมันโดนไฟมาแบบสักพักแล้วมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็หนีบใส่แขน
อืม
พอหนีบเสร็จแล้วถือกระทงสองข้างแล้วเสร็จแล้วก็มันก็เลยไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะมันหนักกระป๋องมันหนักมันลื่นมันก็เลยไอ้หัวแบบไอ้ร้อนๆแล้วก็บิดมาหงายมาโดนแขนเรา
บิดมา เออ มัน
โหเสียวอยู่เลยเพราะว่า ตอนที่เป็นคือแบบปวดแสบปวดร้อนแล้วผิวว่าเห็นว่ามันยู่แบบติดกันเลยอะค่ะตอนนี้ก็คือดำดำแล้วก็พองตอนแรกอะมันยังไม่เห็นว่ามันไหม้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ไม่รู้ยังไม่ได้ตกใจก็รีบไปเอาบัวหิมะมามาโบกโบกโบกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปสักพักหนึ่งแล้วเริ่มแบบเป็นหนองเริ่มแบบ เป็นสีดำอะเออ
อืม
พี่ป๋อบ่นไหมคะพี่เอ๋
ค่ะ พี่ป๋อก็ไม่บ่นแต่พี่ป๋อเขาบอกว่าคิดอะไรอยู่ไปหนีบกระป๋องมันบอกว่าก็คิดไม่ถึง <laughs> คือคิดไม่ถึงห่วงแต่ลูกว่าเดี๋ยวลูกจะโดนไฟอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
ณตอนนั้นเด็ก ๆ ก็ตกใจตามเลยครับพี่เอ๋
ตกใจน้องภูดิตก็ไปเอาไอ้ว่านหางจระเข้อะค่ะในสวนแล้วก็มาปอกมาทาให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แต่อันนี้ไม่
นั่งทำ
นั่งทำเองเลยค่ะเพราะว่าคือกลัวคือจริงกลัวเป็นแผลเป็นเพราะว่ามันมันมันเห็นชัดด้วย
ต้องไปหาหมอไหมครับพี่เอ๋
เอ๋ไม่ได้ไปหาหมออะค่ะเพราะว่าเอ๋เอาเอาทุกอย่างโปะแล้วแล้วก็มันก็ปวดแสบปวดร้อนหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เป็นกระป๋องแก๊สแล้วมันโดนเปลวไฟไม่กลัวมันระเบิดเหรอพี่
มันไม่ได้เปิดไฟแต่ว่ามันดูถูกใช้งานมาแล้วคือไอ้เหล็กเวลาโดนไฟปุ๊บอะความร้อนมันก็ยังคงอยู่ไอ้ตรงกระบอกอะไรอย่างเงี้ย
ตรงหัวมันใช่ไหมครับพี่มันก็จะเป็นรอยวงเหรอ
ตรงหัวเลย เป็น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 รอยไอ้หัวเป็นรอยหัวมันเลยอะ
ใช่ไหม เป็นรู อ๋อ
ไม่กล้าจับเลยคือแบบ คือยังโชคดีว่าเออเป็นที่แขนนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปโดนหน้าลูกไปโดนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เออ
ก็ต้องระวังเนาะ
ต้องระวังค่ะต้องระวัง
ส่งท้ายปีฟาดเคราะห์
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นอาจารย์ช้างมาคอมเมนต์ด้วยแต่ว่าสาวราศีเมษต้องระวังใช่ค่ะคือ
พอดีเลยเหรอ เมื่อวานพี่เอ๋ถูกแสงจันทร์ถูกแสงอันนี้หรือเปล่า
เห็นอาจารย์ ไม่ถูกเลยเพราะว่าเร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 าดูข่าวอยู่แล้วว่าเขาไม่ให้ถูกเราก็จะไม่ถูกไปลอยตั้งแต่แบบห้าโมงอ่ะ
<chuckles> อ๋อ
เวลาดังกล่าวไม่
เออ
เออ
โดนเลย
ไม่โดนค่ะแต่โดนกระป๋องแก๊สค่ะ
แต่ก็ถือว่าฟาดเคราะห์เพราะอาจจะ
ฟาดคอค่ะ
เป็นหนักกว่านี้ถ้าแบบอันนี้เนาะ
ใช่ใช่ คือเขาก็เขารู้สึกเขาถามเขาถามเอ๋ว่าทำไมพี่ต้องแบบ ต้องอะไรกับเอ๋นักหนาแล้วทำไมเอ๋ไม่เห็นอะไรกับพี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเอ๋ก็บอกว่าเอ๋ก็เป็นอย่างเอ๋มาตั้งนานแล้วป้าพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออก็อยากให้สนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้แต่งตัวเก่งมาก
เออ เออรู้สึกไหมฮะว่าเขาเปลี่ยนไปแบบว่าดูแลตัวเองเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะคือแบบกลางคืนก็แบบเอ๋ทาครีมให้พี่หน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูแลตัวเองมากขึ้นดูแลเรื่องอาหารการกินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้น
แต่งตัววัยรุ่น
เออ แต่งตัวจัดมากตอนเนี้ย แต่งตัวจัดมากบางวันมีเสื้อลายเสืองงมาก
เหมือนกลายเป็นพ่อแม่วัยรุ่นกันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเราก็เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ดีเหมือนกันมันทำให้แบบว่าชีวิตคู่กระชุ่มกระชวยดีอะไรอย่างเงี้ยรักเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าแต่ไม่ได้คลั่ง
ตอนตอนที่เราแบบสวย
คือเขาก็ ไม่หวงปกติเป็นคนไม่ค่อยหวงอะไรเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเราไว้ใจเขาไงเอ๋ก็เลยบอกเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ต้องมาห่วงเอ๋พี่ไม่ไว้ใจเหรอเอ๋ไม่เคยมีประวัติเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่นะตอนนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เหรอพี่เอ๋
เป็นอยู่ค่ะ
ยังห่วงแบบไม่อยากให้ออกจากบ้านอะไรเงี้ย
ใช่กระแนะกระแหน เวลาจะไปไหนกับเพื่อนทีเนี่ยต้องดูด้วยว่าวันนี้พี่ป๋ออารมณ์ดีไหมถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ยอย่าไปพูดกับเขาเดี๋ยวเขาไม่ให้ไป
อืมอยากออกไปเจอเพื่อนแต่ว่าพี่ป๋อแบบไม่ไม่ให้ไปได้ไหมไม่ไปอะไรเงี้ย
ก็เคยนะว่าพี่ไม่ให้ไปไม่ให้ไปก็ ก็ไม่ไป ก็ไม่ไปเขาดุอ่ะ
แต่เราก็ไม่ได้งอนเขาไม่ได้อะไรใช่ไหมพี่
ก็ไม่ได้งอนแต่ว่าหลังๆก็เลยให้เขาไปด้วย ก็คือเอจะออกไปกับไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยเขาก็เออชวนเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ